มาแล้วค่ะทุกคน
ขอกลางได้ปะ
วันนี้คุณแม่สั่งเครื่องสำอางมาแล้วก็
มันต้องไปออฟไปออฟ
มีตัวนี้ด้วย
อันแบบ
อันนี้ก็คือ
ไปออฟอีก
ตัวนี้เพิ่งมาส่ง
ไปมาเซ
เดี๋ยวมาดูว่าสีมันจะเป็นยังไงนะคะ
ยังไม่ให้ดูค่ะ
ตึงตึงตึง
ราเซคาเซ
ยังไม่ให้ดู
อ่ะขอดูขอดูขอดู
มา เซ
อ่ะแกะออกเลย แกะทั้งสี่แท่งนี้เลยค่ะว่ามันจะเป็นยังไง
อย่า เล่นล้อเลียนออฟมานะคะ
ตัวนี้ก็จะเป็นแบบกากเพชร
ในความฝันตัวเองค่ะ Victory
กากเพชรค่ะ
ไม่ต้องกลัวค่ะไว้ใจได้
อือฮึ
ถ้าเป็นสีชมพู
มันไปเอาใจ
ไม่ใช่ถ้าเป็นสีทองหนูคงจะชอบมาก
จะไปไหนลูกใหญ่ในกำมือ
มันมีทุกสีนะ คุณแม่แบบ
เออ
ถ้าเป็นสีเหลืองเหลือง
คุณแม่สั่งมาก็จะมีทุกสี
Looks side
อุ้ย
อะไร
สีนี้หนูชอบ
อะไรคะ
ทุกคนดูสิคะสีนี้น้องชาชอบ
ไม่น่าละ
ดูสิคะ
เปิดให้คุณแม่ดูหน่อย
ลุกสติ๊กไม่ดี
อันนี้น้องณิชาเล่นจนแบบ
ไม่ดีไม่ค่อยดีไม่ค่อยดี
ไอ้นี่เลย
มาสด้าส่วนใหญ่จะเน้นตีไงส่วนใหญ่มาสด้าจะเน้นตี
ข้างล่าง
มามันต้องเป็น damage หมู่อ่ะโอ้โหแล้วมันเป็นเคน
นี่
อันนี้หมด
ด้วยไง
อันนี้
แล้วอันนี้ใกล้จะหมดแล้ว
ถ้ากูรู้งี้อ่ะกูเอา
คุณสีนี้
เรายูเนียมา
เพิ่งซื้อมา
ทุกคนลองถ่ายสิคะสีนี้น้องชาชอบ
ยืนกับฉียืนยังไงเหรอคะหนูไม่เข้าใจค่ะหนูงง
โอเคหนึ่งสอง อีกสองแท่ง อีกสองแท่ง
มึงจะออกทำไมวะ
ตึง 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 สวยมาก เฮ้ย เหมือนกันไหม อ๋อไม่เหมือน
ไม่เหมือน
อันนี้จะเป็นกากเพชร อันนี้จะ พอดีได้คูปองลดมา คุณแม่ก็เลยสั่งมา ชิง ว้าว ทุกคน สีแบบ
เดี๋ยวน้องณิชาจะลองทาดูนะคะ
อาจจะ
คุณแม่ลองเลือกสิคะหลับตาเลือกนะคะคุณแม่หลับตาเลือกนะคะว่าจะได้สีไหนหลับตานะคะ จะสลับก่อน เลือกค่ะ
จริง
เดี๋ยวน้องณิชาจะทาสีนี้
ต้องทำความสะอาดดีๆนะคะ พอเล่นแล้ว
อ๋อเอาออกมาก็จะเป็นอย่างนี้เลย
ตัวนี้ อ๋อ คุณแม่นึกว่าคุณแม่สั่งแบบว่าเป็นแท่งๆมา อย่าให้มันโดนตานะคะ ทาอะไรคะ ทาตา
คิ้วเยอะค่ะ
<laughs> ใช่ ณิชาใช้ไม่เป็น
ทาให้หนูหน่อยทาไม่เป็น
ใช้หนูหน่อย
หนูบอกว่าไม่ต้องซื้อก็ซื้อให้หนูอยู่นั่นเลย
จริงเหรอ คุณแม่ซื้อให้คุณแม่ เข้าใจเลยผิดหรือเปล่าคะ คุณแม่ซื้อให้คุณแม่นะคะ ไม่ได้ซื้อให้น้องณิชา <laughs> นี่น้องณิชาทาไปแล้ว ดูเป็นไง มันติดเป็นไง พอแล้วมั้ง มันจะทาเยอะแล้ว
คิ้วเยอะ เช็ดออกไหมอะ
<laughs> จะเช็ดออกไหมคะ
เช็ดไม่ออกหรอกมั้ง
แล้วไงต่อถ้าเช็ดไม่ออกอ่ะ ก็แบบนี้ไปเลย แล้วก็จะหัวเราะน้องณิชา เพื่อนๆจะหัวเราะ
อายเพื่อนเลยพูดอย่างนี้
จริงเหรอ ไหนๆนะคุณแม่ขอลองทาสีนี้หน่อย
เช็ดชู่อยู่ไหน
มานี่ มานี่ คุณแม่ เอามานั่งลงสิ
ไม่เป็นไรนี่ผ้าอันนี้อยู่ที่ผ้านี้อยู่นะคะ
โอเค ไม่มี คุณแม่มี เอาไอ้นั่นมา
ไม่เป็นไรเอาอันนี้แหละ
ไม่ได้ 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 ไม่ได้ค่ะ อ่ะ หลับตา เดี๋ยวคุณแม่ก็ทาไม่เป็น แต่ตัวนี้มันจะเป็น โอ้โห ตัวนี้มัน เนี่ย ทำตรงนี้มันก็เป็น แบบ คือแบบสีมัน อ่ะ แล้วกัน ไหนคะ ขอดูที่ทีเนี้ย เป็นไง เป็นไงคะ
ต่างกันมากลองเอา
อ่ะหนูจะเอานิ้วไปนี่ทำไม
ลองเอาสีนี้มาผสมกันสิคะ
เดี๋ยวดู
ไหนนะ
เดี๋ยวขอซูมดูก่อน ตัวนี้มันก็จะเป็นแบบ เป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ มีกากเพชร แป๊บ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 ค่ะทุกคน อันนี้ก็จะมีกากเพชร นี่เป็นกากเพชร ไหน ไหน มาดูตัวนี้หน่อยเร็ว เอา ยื่นแขนมาก่อน เรามาเทสกากเพชรตรงแขนก่อนเลย
แม่ดูสิคะ
อ๋อ โอเค ใช่ใช่ใช่ มันต้องเป็นแบบนั้นแหละ ไหนมาดู หันมาดู หันมาดู เนี่ยมันจะต้องเป็นแบบ แบบซูมดู มันจะต้องเป็นกากเพชร แพบแพบแพบ
ถ้าหนูขอทาให้แม่บ้างได้ไหมคะ
ยัง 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 คุณแม่ยังไม่ ไหน คุณแม่ดู ไล่กากเพชรทางนี้
แม่เอาสีเดิมเหรอคะสีมาฝั่งนี้เหรอ
ไม่ค่ะไม่ ตัวนี้มันจะเป็นกากเพชรตรงนี้ เดี๋ยวขอเทสดูก่อน ว่ามันกากเพชรแบบไหน อ่ะ ไหนคะ นี่ อันนี้จะเป็นกากเพชรแบบนี้ น่ารักดี เดี๋ยวก็ฝึกนะคะ
หน้าน้องณิชาไม่สวยแล้ว <gasps> ยังไงก็สวยอยู่นะในมือที่กากแท
โอ้เคค่ะ โอเคค่ะทุกคน วันนี้แค่นี้ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เรามาดูเครื่องสำอางน้องณิชากัน โอเคค่ะ บ๊ายบาย